ภิกขุทั้งหลายบุคคลสามจำพวกนี้เป็นผู้มีอุปการะมากแก่บุคคล สามจำพวกเป็นไฉนบุคคลอาศัยบุคคลใดแล้วเป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ บุคคลนี้เป็นผู้มีอุปการะมาก แก่บุคคลผู้อาศัย อีกประการหนึ่งบุคคลอาศัยบุคคลใดแล้วย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ภิกขุทั้งหลายบุคคลนี้เป็นผู้มีอุปการะมากแก่บุคคล บุคคลอาศัยบุคคลใดแล้วทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ บุคคลนี้เป็นผู้มีอุปการะมากแก่บุคคล ภิกขุทั้งหลายบุคคลสามจำพวกนี้แลเป็นผู้มีอุปการะมากแก่บุคคล เรากล่าวว่าบุคคลอื่นจากบุคคลสามพวกนี้ จะเป็นผู้มีอุปการะมากแก่บุคคลอื่นนี้ หาไม่ได้ ภิกขุทั้งหลายเราย่อมกล่าวว่าบุคคลนี้ ทำการตอบแทนคือด้วยการกราบไหว้การลุกลับ การประนมมือไหว้สามีจิกรรมการให้ผ้านุ่งห่มอาหารที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค แก่บุคคลสามจำพวกนี้มิใช่ง่ายแล การที่เราจะทำสิ่งเหล่านี้ก็ทำได้ยากนะไม่ใช่ทำได้ง่ายๆการที่ ญาติโยมจะ นำ นะอาหารมาให้เนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายนะโยมต้องอาศัยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้น นะ ต้องตื่นแต่เช้ามาเตรียมการนะ ต้อง เดินทางนะ ต้องกะเวลาให้พอดีนะ ไม่เช้าไปไม่สายไป นะโอ้ใช้ความเพียรเยอะ